สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องมื้อนี้บ่มีอินเทอร์เน็ตค่ะพี่น้องนะคะ ออกมานั่งแดดอาบแดดข้างนอกเมื่อคืนนี้นะคะ โชคดีที่เก็บดอกไม้ค่ะ พี่น้องในสวนดอกไม้นี่เก็บออกหมดเลยนะคะพี่น้องเขาในบ้านนะ เห็นบ่ค่ะ มีแดดนะคะพี่น้องอากาศดีกลางเว็นนะตกกลางคืนเนี่ย มันเป็นน้ำแข็งมีคืนนี้อีกคืนหนึ่งค่ะพี่น้องก็บอกทั้งอาทิตย์ จะหนาวนะคะ จนถึงเขาบอกว่าสิ้นเดือน End Mai เนี่ยนะคะ1 พฤษภาเนี่ย มันก็จะเป็นวันที่แบบ ดอกไม้นะคะของวันแรกที่จะเข้าแบบ ฤดูร้อนหรืออะไรเนี่ย ดอกไม้หน้าหนาวขึ้นมาดอกแรกจะเป็นดอกเล็ก ๆนะคะพี่น้องหอมหอมดอกขาวๆนะนั่นเขาเรียกดอกว่าดอกไม้ End Mai นะคะพี่น้องนั่นแหละมันก็เลยแบบว่าช่วงนี้มันก็ยังบ่มั่นใจว่าอากาศอ่ะ มันก็แปรปรวนพี่น้องเห็นบ่คนก็เป็นไข้ เดี๋ยวไข้เดี๋ยวหนาวอยู่เนี่ยป้ามาขึ้นป้าก็เครียดนะคะพี่น้องโอ้ยนั่ง เครียดปวดหัวกับลุงใหม่นะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเห็นบ่พี่น้องเพิ่นพอเพิ่นมันกินยาแล้วนะประสาทเฮ็ดให้ป้าปวดหัวเครียดทะเลาะกัน พอเสร็จแล้วแกก็มาโอโอโอเฮาอยู่หั่นแหละคือประสาทคือแบบรับบ่ได้อะพี่น้องเอ้ยบางทีโอ้เราก็สุดที่จะนั่นวันเกิดนะบอกบ่มีผู้ใดมาอวยพรกูเลยว่าซั่นบ่มีผู้ใดฮักกู โชคดีที่กูมีมึงนะว่าซั่นเอาก็มึงก็เข้าใจตัวว่ากูฮักมึงตัวคันบ่ซั่นกูสิอยู่ป่านนี้ติยังว่าอยู่กูจนเป็นป่วยทุกมื้อนี้เห็นป้านั่งเศร้านะคะนั่งซึมก็เพราะแล้วป้าบ่สบายเพิ่นบ่อยากเห็นสภาพป้าที่ว่าต้องนั่งซึมต้องนั่งแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยคือคนไม่สบายอะเนาะมันปวดหัวมันเครียดแหม เห็นบ่เพิ่นเห็นเมื่อวานนี่เพิ่นก็มาด่าป้าเด้ว่ากูบอกแล้วหมอบอกมาแล้วนะบอกบ่ให้เล่นไลฟ์สดจังซั่นจังซี่บ่ให้เล่น YouTube มันบ่เกี่ยวเด้ป้าก็บอกว่าแล้วถ้าป้าบ่มี YouTube นี่ป้าแฮงบ่มีหมู่เห็นบ่เงียบซีรีส์แหมอยู่บ้านผู้เดียวเนี่ยผู้ใดสิอยู่ได้บ่อยู่ติดบ้านน่ะเบิ่งดูเด้อพี่น้องป้าอยู่มา9 ปีปีที่10แล้วนี่เห็นมาอยู่นำลุงใหม่เนี่ย บ่ได้ไปไสนะงานไทยก็บ่ได้ไปไปไสก็บ่ได้ไปยังว่าพี่น้องเห็นบ่ป้าก็อยู่ติดเด้แต่ว่าเฮาก็ยังไดล่ะเฮาก็มีแบบ มี YouTube เป็นหมู่แม่นบ่พี่น้องนะคะแดดส่องหน้าเด้อพี่น้องเพราะอากาศมัน หนาวค่ะพี่น้องหนาวนะป้าก็บ่สบายป้าก็เลยใส่เสื้อกันหนาวอันเสื้อคลุมก็มาอยู่ข้างนอกมันก็อุ่นๆแล้วตอนนี้นะคะเพราะช่วงเช้าเนี่ยหนาวมากเลยบางทีอากาศเย็นๆนะป้าก็ต้องใส่ให้หนาเพราะว่าคอก็เจ็บไงเออนะคะพี่น้องวันนี้พอดีอินเทอร์เน็ตบ่มี เอากับพวกว่าข้างบ้านอ่ะ เขามาทำถนนเห็นบ่ค่ะเขาตัดถนนเขาแบบว่าฝังกาโบนะคะพี่น้องเกี่ยวกับพวกสายไฟฟ้าเลยเขาเลยตัดอินเทอร์เน็ต เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาตัด2 มื้อ3 มื้อได้ค่ะวันละ2-3 ชั่วโมงนะช่วงบ่ายช่วงนี้เลยนะพี่น้องนะเขามาถึงหน้าบ้านป้าแล้วนะคะเพราะว่าเขาต้องตัดทำแต่เขาทำเร็วค่ะ พี่น้องนะคะเขาทำสองฝั่งเลย เอาทีเดียวตัดแล้วปิดถนนอะไรเงี้ยเห็นไหมจะไปไหนก็ไม่ได้แล้วช่วงนี้ป้าถึงบอกไง อยู่ติดบ้านเพราะว่าเขาทำถนนค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละป้าก็เลยออกมานั่งเว้าสู่ฟังระบายนะคะ เห็นบ่ อันแกก็จ่มหน้าจ่มหลังอยู่หั่นล่ะ เห็นบ่ ถ้ากูบ่ทำความสะอาดน่ะ จั่งใดอันน่ะ เบิ่งได้บ่สนาม เบิ่งบ่ซั่นเด้ เอ้า เจ้าของเป็นผู้ชายเนาะค่ะพี่น้องนะ ก็จะให้ว่าป้าเฮาเป็นผู้หญิงก็เฮ็ดทุกอย่างนะพี่น้อง มันก็ต้องซอยกันตั๊ว เห็นบ่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะ เก็บทำความสะอาด แกก็จ่มเด้บัดนี้ ป้าก็คนถอนหญ้าเด้ ภาษาตัดหญ้าซื่อๆ มันบ่ได้ยากเย็นเด้ค่ะ นะคะ แต่ก็อยากให้มันเฮ็ดมั่งอะนะพี่น้องนะคะ เก็บดอกไม้ออกหมดแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อวานก็เฮ็ดบาร์บีคิวกินเตาน้อยๆ เนี่ย ดีขนาดเลยยังว่าอยู่ เห็นบ่ล่ะค่ะพี่น้อง อันดอกอันนี้กำลังขึ้น ใบอันน่ะต้นไอ้องุ่นนะคะพี่น้อง กำลังขึ้นแม่ เห็นไหม กำลังขึ้นแตกใบค่ะพี่น้องนะคะ กำลังแตกใบ เฮ็ด มันเฮ็ดสนามเรียบร้อยแล้วนะ มันก็น่านั่งเด้ค่ะพี่น้องนะคะ ซัมเมอร์น่ะ มันก็ยังว่ามันก็น่านั่ง น่านั่งกิน นั่งเฮ็ดหยังชิวๆ แน่นะคะพี่น้อง แต่มันบ่ทำความสะอาด มันบ่เฮ็ดหยัง มันก็สิปล่อยแต่ให้ป้าเฮ็ดผู้เดียวนี่นะ ถ้าป้าแข็งแรงดีนะ ป้าก็แข็งแรง แต่ว่าอันน่ะ การที่เฮาอันน่ะใส่อันน่ะจอบน่ะ มันบ่แม่นเสียมคือบ้านเฮาเด้ มันเป็นตะกั่วแหม ตะกั่วนะเขาเรียกนะ ตะกั่วใหญ่ๆ มันต้องใส่แรงนะ กระแทกแบบไหล่ป้ามันก็บ่ค่อยดีนะ เจ็บหลังเจ็บหยังอะ มันก็ต้องขุดๆ นะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อะนะ ป้าก็ โอ้ย จ่ม นั่งน้ำตาไหล นั่งฮ้องไห้มื้อเช้านี่ โอ้ย ทำไมยังน้องสิ ชีวิตกูก็ต้องกลับหมุนเวียนอยู่จั่งซี้ บ่ ยังว่าพี่น้องเอ้ย งึด งึดหลาย งึดกับผัวฝรั่ง นะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็จั่งว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนะ บอกว่าพอเสร็จแล้ว 5 นาทีก็มาโอ๋เฮาเด้บัดนี้ โอ้ มึงรู้ว่ากูรักมึงมากนะ กูไม่อยากเห็นในสภาพที่มึงอันน่ะนั่งป่วย เอาคนเฮามันถ้าบ่สบายมันสิบังคับได้ตินะคะ เมื่อก่อนกูเห็นมึงอะสดใสยิ้มแย้มแจ่มใส เอ้า มึงรู้ไหมว่ากูจะบอกตรงว่ากูป่วยเพราะใคร กูป่วยเพราะมึง เพราะกูทนมาเกือบ 10 ปีแล้วทุกวันเนี่ย กูก็คิดว่า นะ พอมึงเลิกกินยามานี่พักหนึ่งเนี่ย 2-3 เดือนเนี่ยนะ รู้สึกว่าสมองกูมันปลอดโปร่งดีหน่อยนะ ถ้ามึงกลับมากินยาอีกแบบนี้ทุกวันนะ กูว่ากูอยู่กับมึงไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องพูดเลย มันก็บอกขอโทษนะ ขอโทษ ไม่ได้ทำไง ฉันรู้ว่าฉันก็คนยาก ใครอยู่กับฉันไม่ได้หรอก พี่น้องฉันก็บอกว่าฉันนะฮะ ไม่ง่ายอะ ลูกฉันทุกคน ทุกคนรู้ว่ามึงถึงไม่มีเพื่อน เห็นบ่คะพี่น้อง มันก็รู้ตัวเด้นะ มันก็แทนที่จะปรับตัวเอง ก็บอกมันแล้ว มึงต้องปรับตัวเองให้เป็นคนที่รู้จักรับผิดชอบนะ เอาใจคนอื่นเขามั่ง ไม่ใช่ว่าเอาแต่ตัวเอง เห็นบ่ ป้าก็สอนมันเด้ เอาไปมาพอ 5 นาที พอมันมาโอ๋มันนั่นมา ป้าก็รู้สึกว่า ฟีลดีนะ ใจบางทีคิด โอ้ กูอยากฆ่าตัวตายเด้ แม่มัน กูอยากหนีมัน หนีมันรอดซะนะหั่นเด้ บ่ได้ลำบากลูกเต้า บางทีก็คิดเด้พี่น้องนะคะ มันก็เฮ็ดให้เฮาจิตใจอ่อนไหวเด้ ป้าก็พยายามสู้เด้ค่ะพี่น้องนะ เห็นบ่ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ บ่ว่าแต่ว่าสร้างภาพเด้ ป้าบ่ได้สร้างภาพเด้พี่น้อง ไอ้ความฮักมันนี่มันฮักเฮาเด้ เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดอยู่นำมัน มันย้านบ่มีไผทำความสะอาดบ้าน เฮ็ดกับคงกับข้าวมันกิน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันหาผู้ใดสิอยู่ได้นะ มันอยู่จั่งซี้น่ะ มันเป็นโสดมาจักปี ก่อนมันสิมาอยู่นำป้าเนี่ย มันมีผู้หญิงมาเท่าใด 7 ปีกว่าพี่น้องนะคะ มันเบิ่งใน เว็บไซต์นะพี่น้อง ดูแล้วดูอีก มันก็ไผก็มาทดลอง นอนนำมันสีมันเฮ็ดนั่นไอ้นี่แล้วล่ะ มันก็บ่เกิน 3 มื้อ อาทิตย์หนึ่งเขาหอบผ้าหนีพี่น้อง เขารับบ่ได้นะ ไผสิอยู่ได้กับพี่น้อง ป้าถึงคิดว่า โอ้ เนาะ นาทีสุดท้ายมันถึงแบบล็อกโตป้าแหม เพราะมันบอกว่า อุ้ย คนนี้ต้องอยู่กับกูได้ กูต้องทนเนี่ย มันก็พยายามนะ ป้าก็เลย โอ้ แบบแต่งงานใหม่ๆ แทบจะแบบว่าแบบป้านั่งฮ้องไห้ แบบจะขอเลิกตั้งแต่เดือนแรกเลยพี่น้องนะ พอตั้งงานมาก็ประสาทกิน ป้าก็ โอ้ เนาะ ชีวิตเนาะ คนการที่ย้ายบ้านสามเที่ยวสี่เที่ยวแล้วมันก็ลำบากเนาะพี่น้องนะ ป้าก็ต้องอดทน อดทนนะ เพราะมันอยู่ตรงนี้แล้วเป็นจั่งใด เพราะว่าเฮาบ่ได้เรียนรู้กันแม่นบ่พี่น้อง เรียนรู้นิสัยกันนะ อยู่ตรงใดมันก็อยู่บ่ได้ มันก็ลำบาก มันเห็นแก่ตัวผู้ชายฝรั่ง ผลสุดท้ายแฮ่งรวยแฮ่งเหนียวเด้พี่น้อง สิบอกให้ ขี้บ่ให้หมากินนะ เราก็ถึงบอกอยู่แล้ว เอา อดทนนะจักหน่อยนะ บ่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟ บ่ได้เสียหยังให้มัน พยายามอะ มื้อก่อนนี่มันฮอดบ่ออกหยังเด้ มันยังถามค่าเช่านำบ้านเด้ เมื่อก่อนนี่ มันบอกมึงต้องออกค่าบ้านนะ ให้กูคนละครึ่งนะ ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไร มันเห็นว่าป้าทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มึงจะเกินไปไหม ขนาดกูอยู่เนี่ยนะฮะ กูอยู่กับมึงเนี่ย สีก็บ่ได้สีนะฮะ มึงเฮ็ดหยังก็บ่ได้จักอย่าง กูเป็นขี้ข้ามึงเนี่ย มึงต้องเสียเด้นะ มึงยังมาเอากูดิ มึงยังเอานิสัยฝรั่งที่ว่ามาแบ่งคนละครึ่งเด้อ กูบ่เอานะ ถ้าบ่รับบ่ได้กูก็ทิ้ง กูก็ไปเลยนะ ถ้าบ่เลี้ยงกู ป้าพูดอย่างนี้เลยนะ กูบ่ง้อ กูสิหาใหม่ ตั้งแต่นั้นก็คิดนะ เมื่อก่อนนี้ให้ค่ากับข้าวป้าเด้พี่น้อง ให้กับข้าวป้า เมื่อก่อนนี่นะ ตอนที่มาอยู่ใหม่เนี่ยนะฮะ ถ้าบ่เฮ็ดงานบ่เฮ็ดหยังเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเอานะ เดือนละ 600 แม่นบ่ เพราะว่าผัวเก่านี่เขาให้ป้าเดือนละ 650 แม่นบ่ เพราะว่าตอนนั้นก็ลูกสองคนเนาะ ค่าอาหารถ้าบ่พอเขาก็สิซอยซื้อนะ เพราะว่าเขาก็ให้ตอนนี้นะ ป้าก็ประหยัดเอาเองนะ แต่ว่ามันก็บ่แทบบ่พอดอก เดือนชนเดือนนะ ค่ากับข้าว ผลสุดท้ายมันก็เลยแบบว่าป้าก็ยกตัวอย่างละ นะ ปกติเขาเอากูเดือนละ 800 เด้ เพราะว่าเขามีลูกนะฮะ สองคนสามคนบ่ล่ะ มันสี่คน แต่เราอยู่กันสองคน กูเอาแค่เดือนละ 400 เดือนละ 400 มันยังบ่ยอมให้แหมพี่น้อง มันให้แต่ใหม่ๆ เนี่ยประมาณ 3 เดือนนี่ล่ะ 3-4 เดือน บัดนี้มันก็ประสาทเด้ มันคิดว่า เอ๊ะ ทำไมกูต้องให้เงินมึงด้วย ว่าซั่นนะ ในทั้งที่มึงก็มาอาศัยอยู่บ้านกู คิดดูเด้อพี่น้อง ความคิดของมันนี่ ฝรั่งนะ มันคิดแบบว่า เอ้ย มึงจะไม่ยอมเสียเปรียบผู้หญิง แม่นบ่ อันนี้ป้ามาเว้าสู่ฟังในความในใจนะ เริ่มแรกเนี่ย เป็นเมียฝรั่งอะ มันมาอยู่มาบอกว่ากูเรื่องนั้นกูสิยอมเสียเปรียบมึง มามึงก็มาอาศัยกู มึงคนบ้านกูเรื่องอะไรกูจะไม่ มันโดนพ่อแม่เป่าหู โดนคนนั้นนี้ มึงอย่าไปยอมเด้อ ผู้หญิงเอเชียน่ะ มันคันบ่มักเงินมึงเนี่ย มึงเห็นบ้านหลังใหญ่ๆ เนี่ย มึงมีทรัพย์สมบัติเนี่ย เขาบ่มาเอามึงดอก ไปโดนเขาเป่าหู ป้าก็เลยถามว่า มึงลองคิดเบิ่งแล้วกันว่า การที่มึงอยู่เนี่ย มึงหาผู้หญิงเนี่ยมากี่คนแล้วนะ 10 20 คนแล้ว ก็บ่มีไผอยู่นำมึงได้นะ ในการที่มึงเห็นแก่ตัวเกินไป แล้วไผสิมาเป็นขี้ข้ามึง ให้เขานอนสีนอนฟรีนะ ในสภาพกูนี่แฮ่งหนักกว่าเก่าเด้ นะคะ กูถือว่า กูเนี่ยนะคะ กูเฒ่าแล้ว กูบ่อยาก กูอิ่มกับผู้ชาย กูอยากจะใช้ชีวิตที่ว่าผัวเดียวเมียเดียวอะ เป็นจั่งใดกูก็อดทนให้เต็มที่แล้ว กูรับสภาพมึงมาเนี่ยกี่ปีแล้ว ป้าก็จ่มเด้ ป้าก็เว้าสู่มันฟัง มึงคิดเบิ่งเด้อสิเป็นจั่งใด มีการบอกว่า อู้ เป็นจั่งซั้นติ ดีอยู่ 2-3 เดือน จากนั้นมาปั๊บ เริ่มทะเลาะกันอีกแล้วทีนี้ มันก็กินยาแดกยา โอ้ย พี่น้องเอ้ย สารพัดยาเครียด ยาอันน่ะ ระงับประสาทน่ะ มันเป็นโรคประสาทมาแต่ใดแล้ว มันเป็นมาแต่นี่ มันก็เลยซึมซับ ทำให้ป้าทะเลาะกัน ซึมซับมาตลอด มันทำให้ป้านี่โรคเครียดมาตลอดเลย มันมีความกดดันหลายนะ พอป้าไปทำงานมาปั๊บก็เจอที่ทำงานอีก บัดนี้มันก็เลยแบบ มันเลยหนักเข้าไปกว่าเก่านะ ป้ามันคิดสภาพแล้วอะ ที่ป้าป่วยหนักนี่เพราะอะไร เพราะผัวอยู่บ้าน อีหลี 5 นาทีดี 10 นาทีดี เดี๋ยวไข้ เดี๋ยวเด้อ มันเป็นจั่งซี้มาตลอดนะ 8-9 ปีพี่น้อง เพิ่งมาดีขึ้นมาปีที่แล้วนะ ตั้งแต่ไปถอนฟันนะฮะ ก็เลิกกินยา ป้าเลยบอกมึงลองเบิ่งเด้อ ลองกินยา เลิกกินยาเบิ่งสิเป็นจั่งใด มื้อนี้มันก็บอกว่ากูไปตรวจหมอแล้วนะ ตรวจภายในตรวจหยังแล้ว หมอว่าทุกอย่างมึงดีอยู่นะ พ่อก็ยังบอกอยู่เลยว่าทำไมมึงบ่มีเซ็กบ่หยังกับเมีย เพราะปัญหาหยัง เขาก็หาว่ากูมาฮัก อยากได้แต่เงินมึง ไม่อยากมาหลอกมึงจั่งซั้นซี้ แต่มึงบ่มีบนเตียงอะ มึงมาอยู่ได้จั่งใด มันก็เป็นการที่ดูถูกป้าแม่นบ่ ป้าก็บอก กูบอกแล้วตั๊ว กูบ่ได้เอาหยังกับมึงนะ บ่ได้สนใจ พ่อเขาก็บอกแล้ว ถ้าห้ามกดจดทะเบียนสมรส ห้ามหยังซั่น เขาคือเขายอมมรดกให้เขาหมดทุกอย่างนะ บ่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเป็นบ้าน ที่และที่ดินเขาก็แบ่งกันเรียบร้อยแล้ว ถ้ามึงแต่งงานหรือมึงจดทะเบียนสมรสอะ กูจะเอามึงออกจากมรดกว่าซั่น เขาก็ขู่มาตลอดพี่น้อง มาตลอดเลย 10 ปีเนี่ย คิดเบิ่งแล้วผลสุดท้ายเป็นจั่งใด พอป้านี่ไปเว้าสู่พ่อฟังว่า ลูกเธอเป็นจั่งซี้จั่งซี้เด้อ เธอรับได้บ่ เธอเป็นจั่งซี้ เมื่อก่อน ก่อนที่นะฮะ มาอยู่นำป้านี่ พวกเธอบ่คุยกัน พวกเธอทะเลาะกันมานะฮะ 15 ปี บ่เคยเบิ่งพ่อลูกกันนะ ฉันเป็นคนจูงพวกคุณนี่ออกมาคุยกัน มาเคลียร์กันปัญหากัน ครอบครัว พวกคุณต่างคนต่างเป็นคนถือทิฐิ เป็นคนที่ถือทิฐิแฮงเกินไป จนตัดพ่อตัดลูก แม่นบ่ ปัญหาหยังที่คุณตัดลูกคุณนะฮะ ก็บอก ใหม่มันก็ว่า เออ พ่อให้กูรับไอ้เฮ็ดบริษัทรับเหมาก่อสร้างต่อ กูเลยบ่มักว่าซั่น เพราะลุงใหม่เป็นคนที่บ่ชอบความลำบาก บ่ชอบความลำบาก คนมักง่าย เป็นคนที่เฮ็ดหยังก็พอแวบๆแวมๆ เป็นหยังเฮ็ดงานบ่สำเร็จ ป้าก็สอนเด้ มื้อนั้นป้าก็เปิดเป็นภาษาให้เด้ เปิดเป็นภาษาอันน่ะ ภาษาดัตช์ให้ แปลให้เป็นภาษาไทย มันจะได้เข้าใจว่า หนึ่งเด้อใหม่ เหตุผลที่ว่าทุกวันเนี้ยนะคะ ที่คุณบ่สำเร็จเนี่ยนะ บ่สำเร็จในชีวิตของคุณเพราะไหน หนึ่งละ แค่คร่าวๆว่า คุณเป็นคนไม่เป็นคนระเบียบ และไม่มีความรับผิดชอบในตัวเองนะคะ คุณรับผิดชอบในเรื่องงาน เธอก็จ่ม จ่มแล้วจ่มอีก พอเขาเปลี่ยนให้เธอเช้า เช้าแล้วแลง แลงแล้วเช้า มึงเป็นคนที่บ่รู้จักพอ นี่คือเหตุผลที่ หนึ่งเธอร่วมงานกับใครไม่ได้ เป็นนายคนไม่ได้ เธอต้องทำยังไงให้เป็นคนนะขยันแล้วก็มีความรับผิดชอบทำเป็นตัวอย่างขยันให้เขาเห็น เห็นไหมอย่างที่ป้าน่ะนะเมื่อวันก่อนน่ะที่เขาน่ะพอลุงไม้แกตื่นแต่เช้ามาเนี่ยป้าพอพูดจากนั้นมาปั๊บแกตื่นขึ้นมาแกมาเริ่มแกไม่ปลุกป้าเลยนะปกติแกจะมาปลุกป้านะที่รักเธอตื่นหรือยังอะไรเงี้ยปล่อยให้นอนป้ากินยาแล้วป้าหลับดับหลับหลับสนิทเลยนะคือป้าเครียดอ่ะกินยาหลับหลับสนิทเลยกินยาพาราตื่นขึ้นมาตอนอุ้ยทำไม11 โมงกว่าทำไมมันเงียบเกือบเที่ยงแล้ว ลุงไม้ทำไมไม่ตื่นป้าก็งงป้าก็ลืมป้าได้ยินเสียงคนเดินแวบหลังบ้านป้าตกใจเลยเพราะมันสะท้อนกระจกป้าตื่นมาเอ้า ไปยังมีใครมาโจรเข้าบ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ยป้าก็ลุกขึ้นมาดูเปิดหน้าต่างมาเอ้าไอ้ไม้นี่หว่าเหรอเฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรป้าก็เลยเนาะป้าก็เลยบอกว่าสงสัยบางนี้มันเป็นยังวะ พอมันมาปั๊บมันมาจับเครื่องนะทำความสะอาดไม่เปิดเครื่องไอ้ machine ตัดหญ้านะมันจะดังใช่ไหมเขาก็ถอนหญ้าถอนอะไรดึงหน้าบ้านเรียบร้อยเลยนะป้าบอกแปลกว่ะแล้วมานี่ปั๊บถึงมาเห็นป้าปั๊บถึงเอาเครื่องมาตัดหลังบ้านป้าเลยตื่นว่ามึงตื่นแต่เช้าพอหลังจากที่ป้านะสอนมันคำนั้นแค่นั้นล่ะมันก็เลยรู้สึกว่ากระตือรือร้นมันเลยบอกว่ามันก็ตอนแรกมันก็รับไม่ได้หรอกมันก็หัวเราะมึงอย่ามาสอนกูเลยแต่ผลสุดท้ายมันก็เอาคำนี้นะ มาปฏิบัติมันก็เลยรู้สึกว่ามันดีขึ้นเห็นไหมแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยมึงจะไป นะเลือกตั้งใช่ไหมเลือกหัวหน้า ของ RCV อีกแล้วเกี่ยวกับสำนักงาน คนหางานใช่ไหมเพราะลุงไม้นี่เขาเป็นปีนี้เขาเป็นหัวหน้าใช่ไหมว่าปีหน้าเขาจะเลือกอีกทีนี้เขาเลยบอกว่า นะถ้ามึงจะเป็นหัวหน้าคนมึงจะเป็นผู้นำคนเนี่ยเห็นไหมแต่ละวันคนโทรศัพท์มานู่นนี่ถ้ามึงไม่ฉลาดมึงไม่รู้จักแก้ปัญหาไม่รู้จักอะไรมึงจะเป็นกับเขาไม่ได้เพราะมึงไม่ลงมือทำเลยมึงต้องเป็นปฏิบัติด้วยไม่ใช่จะใช้สมองอย่างเดียวเห็นไหมป้าก็สอนบางนั้นป้าวันนั้นอ่ะแกก็เริ่มนะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มทำนะ30 วันน่ะป้าก็ถึงบอกว่านี่ไงสิ่งที่ทำไมน่ะกูน่ะเห็นกูแบบนี้นะกูน่ะเป็นเจ้าคนนายคนกูมีความรู้กูอ่ะมีลูกน้องมากี่คนกูทำธุรกิจมาก่อนไม่ใช่ว่ากูจะมีนี้ถ้ากูไม่โดนฟ้องล้มละลายน่ะกูจะไม่อยู่อย่างนี้หรอกนะจะบอกให้เพราะว่า กูอายุมันน้อยนะคนเราก็พูดให้ฟังนะ แต่เรื่องการที่อยู่เมืองไทยอ่ะกูไม่มีใครมาหลอกกูได้หรอกนะกูจะไม่มีความอดตายเพราะมันเป็นบ้านกูเพราะภาษาแม่กูกูรู้เรื่องแต่บ้านมึงเนี่ยกูยอมรับว่ากูโง่เพราะภาษามึงอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะไปไหนมาไหนก็ลำบากจะทำอะไรก็ไม่ได้ค้าขายแบบจะริมถนนจะทำอะไรก็ไม่ได้นี่คือมันความยากนะคะหากินยากมากนะคะป้าเป็นคนที่ชอบทำมาหากินอันนี้ป้าก็เลยพูดให้เขาฟังว่านี่แหละจุดเริ่มต้นที่ว่าเธอถึงไม่มีคู่ถึงเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในด้านชีวิตเขาก็บ่นว่ากูมีพร้อมทุกอย่างมีบ้านมีรถมีเงินมีทองมีอะไรกูก็ไม่ได้รวยแต่ทำไมชีวิตกูอะ มันทำไมถึงเลวร้าย เขาก็เสียใจเขานะ เขาเสียใจเขาทุกอย่างนะ ไม่มีคนเอาใจ ลูกก็ไม่เคยมาเอาใจ ไม่มีใครเอาใจเขาทุกอย่าง พ่อแม่วันเกิดวันนี้ตื่นขึ้นมา โอ้ ไม่มีใครโทรมาหากูเลยนะ มันก็เสียใจบอกวันนี้ครบรอบ 60 ปีกูนะ อะไรเงี้ย ป้าคือมันทำให้ป้าเครียดแล้วไง เมื่อคืนมันก็ขอร้องให้ป้าไปนอนกับมันใช่ไหม ป้าก็บอก เออ กูอาบน้ำก่อนนะ แล้วมันจะอาบน้ำ เมื่อวานก็ไปอาบน้ำตัดหญ้าใช่ไหมล่ะ บังเอิญป้าก็เลยมาเครียดเมื่อวาน ป้าก็เลยปวดหัว ป้าบอก อุ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ ป้าก็อาบน้ำนะ ก็รู้สึกว่าดีขึ้น ป้าแช่อ่างใช่ไหม แอดน้ำร้อนอะ ระบายอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูหนัง ดูในอ่างประมาณเกือบชั่วโมงอะ ถูขี้คงขี้ไคล อาบน้ำอย่างดี แล้วก็กะว่า เออ มานั่งข้างล่างก็กินยา พอกินยาพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่านั่น อ้าว มันบอกว่า 4 ทุ่มแล้ว เออ มันจะขึ้นบ้านนอน มันจะทำงานแต่เช้า ใช่ไหม ป้าก็เลยบอกว่า ป้าไม่อยากขึ้นไปนอนกับมันนะ คือเป็นวันเกิดมันก็ลองดูว่า เออ มันก็อยากนอนกับเมีย แต่มันไม่ทำอะไรหรอก อยากนอนกอดนอนหอมอะไรเงี้ยนะ ป้าก็เลย เออ นะ เอา ก็เลยถามมันนะ เออ จะขึ้นไปนอนแล้ว เธอจะให้ฉันขึ้นไปนอนกับเธอไหม เออ บอกว่า มันก็ยา บอกว่าน่าคิดว่า โอ้ ไม่อะ บอกว่า ฉันไม่ค่อยสบาย ก็บอกอย่างเงี้ย เนาะ มันก็เลยบอก เออ ฉันต้องตื่นแต่เช้า ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร เอาไว้ให้แบบว่า อะไรอะ หลังเขาไป exam ก่อน คือไปสอบก่อน แล้วนะ แล้วจะเป็น holiday แล้วค่อยนอนก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ดูสิ มันป้าก็อุตส่าห์ให้เกียรติเขานะ คือให้กำลังใจเขา เพราะว่าเขาทำงาน ป้าก็ทำกับข้าวทำอะไรเขากิน ถามเขาตลอด คือความเป็นห่วงอะนะ เพราะว่าคนเขาทำงาน เราอยู่บ้านเฉยๆอะ กินจนพุงกางแล้วอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่า ป้าน่ะเป็นคนที่สงสารและเห็นใจเขานะ ถ้าเขารู้นิสัยเราแล้วอะ เขาจะเข้าใจเรา พอเขามาอยู่ป่านนี้ 10 ปีแล้ว เขาถึงรู้ว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดและคนที่ห่วงใยที่สุดนี่คือป้า ป้าก็เลยพูดกับเขาว่า เมื่อเช้าก็นั่งร้องไห้นะ นั่งกอดป้า บางทีนะกูบอกว่า ถ้ามึงเป็นนี่นะ กูจะไม่เอามึงอีกแล้วนะ คือเห็นไหม อารมณ์เขาอะ เขาก็จะไล่ออกจากบ้านอย่างเงี้ย บางทีทำให้ป้าน้อยใจมาก น้อยใจ ป้าร้องไห้นะเมื่อเช้า ป้าเสียใจ ป้าแบบร้องไห้มาก บางทีปวดหัว เข้าใจไหมพี่น้อง บางทีทนนะ ทนกับผัวฝรั่งเนี่ย มันคือมันถนอมเรานะ รักเรา แต่มันดูเหมือนแบบเป็นเพื่อนแก้เหงาเท่านั้นเองนะพี่น้อง ป้ายังคิดอยู่ โอ้ นะ เวรกรรมกูทำเป็นเนี่ย ป้าถึงอยากทำบุญเยอะๆ เห็นบ่คะพี่น้อง อยากทำบุญหลายๆ อยาก คือเวรกรรมชาตินี้น่ะ เฮาทิ้งไว้ตรงนี้ เห็นบ่ ชาติหน้าเฮาก็สิได้ อาจจะได้ดีขึ้นนะพี่น้อง บ่ต้องมาเป็นทุกข์นะ มันเป็นจั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง คือแบบ โอ้ย ป้าเนี่ย <coughs> มีแต่เรื่องเศร้า โรคซึมเศร้าก็เลยสิบ่หายจักเทื่อ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง ป้าก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวนะ เขามีงานไทยก็อยากจะไปนู่นไปนี่ แกก็หวง แกก็บ่ให้ไปเด้ คือหวงตลอดเด้ ตะกี้ก็โทรเด้ แม่ ถ้าบ่แม่บัวบ่โทรกะลูกโทร โทรเบอร์บ้าน ว่า เออ เฮาอยู่บ้านบ่ จั่งซั้นจั่งซี้น่ะ คือมันเป็นการที่แบบเฮาอยู่ในคุกแหม เออ อยู่ในกรงขังไปไสบ่ได้จั่งซี้นะ อันจะพอสิไปจั่งซี้นะ เฮาก็ต้องบอกล่วงหน้าเด้อ เออ ไปก็ต้องระวังเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้เนี่ย คือจะบ่นนะ ถ้าเราออกไปเนี่ย ไปโลด ไปโลด เออ ไปเลย คือแบบไม่ค่อยเต็มใจอะ อยากให้เราอยู่แต่บ้าน มึงกูอยู่บ้าน มึงคิดว่าผู้ใดอยู่ได้บ่ กูนั่งอยู่นำนกนำปลา นำไก่นำนี่ ซุมื้อไผสิอยู่ได้พี่น้อง คนเคยมี คนเคยเฮ็ดการเฮ็ดงาน เคยมีเพื่อนมีฝูง ทุกวันนี้อยู่ทุกวันนี้ป้าก็จนปลงเด้พี่น้อง ปลงเด้ค่ะ เห็นบ่ มีผู้นั้นผู้นี้มาจีบมาคุย ป้าก็บ่เปิดโอกาสเขาเด้ บ่ว่าจะเป็นคนไทย ฝรั่งก็ซ่าง ป้ารู้แล้วว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอก ทุกมื้อนี้ แม่นบ่พี่น้อง เออ มันอยู่จนชินแล้ว มันอยู่น่ะ เออ อะไรมันจะเกิดก็เกิดนะ ทนค่ะพี่น้อง ทน ก็เลยว่า โอ้ย จั่งซี้ล่ะ มันก็มานั่งยกตัวอย่างว่า มึงไม่หายก็เพราะอะไร เพราะมึงเล่นยูทูบเนี่ย กูจะไปหาหมออีกแล้วเนี่ยนะ กูจะบอกหมออีกว่าซั่นนะ กูบอกว่าไม่จริงหรอก ถ้ากูไม่เล่นยูทูบนะ กูยิ่งหนักกว่านี้ ยิ่งเป็นทุกข์กว่านี้ ป้าก็พูดอย่างนี้นะ มันก็บอก เออ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษ เพราะมึงทำให้กูสร้างให้กูเป็นปัญหา ถ้ากูไปจากมึงแล้วสักวันน่ะ กูรู้ว่ามึงต้องป่วยตาย เผลอๆ มึงอาจจะกินยาตายด้วยซ้ำ เพราะมึงอะเป็นคนที่ขี้เหงา และเป็นคนที่แบบขาดใครไม่ได้นะ ขาดเพื่อนไม่ได้ กูห่างไม่เกิน 2-3 นาทีหรือ 5 นาทีลงมาไม่เจอนี่ ในห้องน้ำต้องตะโกนเรียกหาเลย นี่ไงคือพี่น้องเขาเรียกคือเป็นคนที่ขาดความอบอุ่น ต่างคนก็ต่างขาดกันไม่ได้ แต่ความทิฐิมันเยอะนะ ฝรั่งที่ดูมาเนี่ยไม่มีใครเหมือนมันนะ แต่พูดถึงมันเนี่ยบางครั้งนะอารมณ์ร้าย แต่เป็นคนที่ปากร้ายแต่เขาใจดีเป็นบางครั้งนะพี่น้อง ถ้าเกิดเขาอยากนึกอะไรซื้ออะไรให้เขาก็จะซื้อให้ ถ้าขอเขาเขาไม่ให้ ถ้าเขาบอก อุ้ย อันนี้ได้ไร้สาระไม่อะไรเนี่ย เขาจะไม่นี่เลยนะ ถ้าพูดเรื่องเงินยิ่งแล้วไปเลย เขายิ่งขนาดเรียนรู้มา 10 ปีนะ เขายังไม่เคยวางกระเป๋าตังค์ไว้ต่อหน้าป้าเลยเห็นไหม เขาเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใคร เพราะเขาเคยโดนมาเยอะ คือมันสิ่งแวดล้อมทำให้เขาเนี่ยไม่เชื่อใจใครอีกแล้วไง เพราะเขาโดนผู้หญิงน่ะขโมยเงินเขา หลอกเขา เก็บของเขาไปขาย เขาก็เลยแบบกลัว เท่าทุกวันเนี้ยนะ เขาบอกว่าเขาถึงรักป้าทุกวันนี้เพราะอะไร เขาบอกว่านะ โดนยังไงอะ อดทน ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่เก่ง และเธอมีความอดทนสูง เธอทั้งสวยทั้งเก่ง เธอก็สามารถหาได้ แต่ว่าเธอก็ยังอดทนอยู่ มันก็ยอมรับความจริงว่ามันไม่ใช่คนง่าย มันถึงไม่อยากสูญเสียป้าไป บางครั้งมันก็ขอโทษในการที่อารมณ์มันอะ มันก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่มันก็เปลี่ยนยากพี่น้องนะ ป้าบางที โอ้โห เวรกรรมจริงๆ โอ้ เกิดมาเป็นลูกผู้หญิงนะ คิดว่ากูมาอยู่เมืองนอกมันน่าจะสบาย พี่น้องเอ้ย แฮ่งเป็นทุกข์นะ บางทีสบายกาย แต่ สบายใจนี่มันยากนะเหมือนที่เขาบอกว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากแม่นบ่แต่ป้าก็ยัง คับใจนี่มันหลายหลายกว่าทีเด้นะฮะที่เนี่ยมันอยู่อย่างสะดวกสบายแล้วนะมันไม่มีอหย่างอ่ะแต่ในเรื่องในใจเนี่ยมันปัญหากับผัวนะพี่น้องนะรอบด้านป้าก็ถึงบอกเนี่ยบางครั้งนี่ถ้าป้าเนี่ยไม่ได้ไปเล่นโรงเรียนเนี่ยคือไปเล่นโรงเรียนบางครั้งมันก็ผ่อนคลายนะแต่ว่าเราอะเล่นเยอะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้เงินทุกครั้งนะคะพี่น้องไม่สนับสนุนนะคะบางทีเราโชคดีเรานานๆเราไปทีเราก็ได้ พอค่าข้าวนะพออยากได้ซื้ออะไรเนี่ยเราก็ได้ซื้อบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะเชิงแบบว่า จะให้เราอะได้ตลอดหรอกพี่น้องมันมีแต่เสียก็มีเราก็ถึงห่างๆนะคะเพราะว่าผ่อนคลายอย่างนี้อากาศดีๆนะป้าก็บอกเดี๋ยวงานไทยฉันจะไปตรงนี้นี่นะเดี๋ยวฉันไม่มีเพื่อนฉันไปคนเดียวฉันก็ไปได้อยู่แล้วแต่ขับรถไกลนี่มันเป็นห่วงนะป้าเป็นอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องว่ามันอยู่ไกลบ้านป้าน่ะนะมันอยู่นอกเมืองนะพี่น้องมันห่างไกลจากในเมืองนี่นะคะมันกี่ร้อยโล100 กว่ากิโลกับ200 โลพุ่นละมั้งพี่น้องนะคะนั่งรถชั่วโมงพุ่นแหมนะมันอ้อมหน้าอ้อมหลังนะมันก็เลยบ่มีคนที่เคยมาเนี่ยโอ้บ้านพี่อยู่ไกลเหลือเกินจนเขาไม่อยากมาเข้าใจไหมเพราะว่าอยู่บางคนเขาเคยกินเที่ยวอยู่ในเมืองอ่ะเขาชินอยู่ในเมืองเขาจะกินเที่ยวสำมะเลเทเมาอะไรของเขาอ่ะเขาอยากเดินออกไปไหนก็ได้นะฮะแต่ว่าป้านี่คือมันอยู่ในที่เงียบๆนะที่แบบสบายๆแบบเราคืออยู่ใน farmer มันก็นะสุขสบายดีเราห่างไกลจากการที่ถ้าอยู่ในเมืองอ่ะคนมันก็ใช้เงินเยอะใช่ไหมได้คนเราถึงอยู่ในเมืองน่ะเงินมันถึงไม่เหลือเดี๋ยวกินเดี๋ยวเที่ยวเดี๋ยวเล่นนะสารพัดนะคะอันนี้ขนาดป้าอยู่ไกลนะแต่ป้าเป็นคนที่ใช้เงินเปิบเป็นคนที่ใช้เงินเก่งป้าก็พยายาม save นะพยายาม save นะส่งกลับไทยเนี่ยบางครั้งก็ค่าส่งนี่ก็แพงนะพี่น้องบางทีโอ้โหกว่าจะได้แต่ละบาทนี่คือลำบากนะตอนนี้ป้าก็ต้อง save มันนะบางทีมีเงินนะป้าก็ทำบุญป้าก็ชอบทำบุญนะก็ถึงบอกว่า นะไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยไม่ได้อะไรหรอกค่ะพี่น้องก็เหมือนวันนี้ FC ก็ทักแล้วว่า บอกว่าโอ้ป้านะคนเราเนี่ยนะบางทีทำบุญกับคนเนี่ยพวกยูทูบเบอร์ บางช่องเนี่ยนะเขาเห็นผลประโยชน์บางทีเขาก็ไม่เอาไปให้ก็มีนะก็ FC ก็บอกนะคะเราก็บอกเขาเข้าใจค่ะเพราะว่าเราการที่ทำบุญเนี่ยเราก็คิดว่า นะเราทำไปแล้วถ้าเกิดไม่เชื่อใจไม่อะไรเราก็ไม่ต้องทำอีกนะคะพี่น้องถ้ามีโอกาสก็ทำเองถ้าป้าไปเมืองไทยป้ามีโอกาสป้าก็จะไปทำเองนะคะเพราะว่าป้าไปทำด้วยตัวเองแล้วก็ให้ถึงกับมือมัน จะสุขใจแต่อันนี้เราไม่มีโอกาสได้ไปเราเห็นว่าอย่างน้อยอ่ะเราก็เอาผ่านเขาสักหน่อยนึงก็ถือว่าเราทำบุญไปแล้วอ่ะเนาะก็แล้วแต่คนคิดอ่ะนะมันก็หลายอย่างเราก็เป็นสิ่งที่เราก็น่าคิดกับพี่น้องเพราะว่าทุกคนอ่ะมันก็หวังผลประโยชน์ทั้งนั้นใช่ไหมคะพี่น้องบางคนเนี่ยสร้าง YouTube มาเห็นไหมแต่ละช่องอ่ะมันก็มีการยืมเงินกันมั่งมีการสร้างเครดิตมีการอันนู้นอันนี้เห็นไหมคะพี่น้องนี่แหละค่ะป้าก็ไม่ค่อยอยากจะไว้ใจใครหรอกแต่ว่าคิดว่าเราทำบุญไปแล้วคิดว่าสิ่งที่ดีๆเทวดาท่านมองเห็นนะคะอันนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ยเขาบอกอู้ไม่เอ่ยชื่อเราไม่ทำอะไรนะนะคะเขาเป็นการที่นั้นแสดงว่าเขาไม่บอกหรือเขาแสดงว่าเขาอมเงินแล้วบอกว่าอุ้ยผู้ใดส่งมาให้คือบ่ได้เนี่ยจังซี่นะคือยังไงล่ะเขาจะได้รู้ไหมว่าคนนี้ฝากเงินไปให้นะแม่คนนี้ชื่อนี้นะเขาให้เงินมาเท่านั้นเท่านี้นะนั่นน่ะเพราะว่าการที่เป็น YouTube เนี่ยนะเขาได้ยอดวิวอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ได้เงินมากกว่าที่เงินที่จะไปให้ถ้าเกิดเขาบริสุทธิ์ใจเนี่ยเขาจะหากินได้เยอะใช่ไหมคะ FC เขาจะเชื่อใจถ้าคนไหนเนี่ยเป็นคนที่นะฮะหน้าไหว้หลังหลอกหรือเป็นการที่ หากินทางสะพานบุญเหมือนอีเถิกเนี่ยนะฮะพี่น้อง FC เขาก็เบื่อใช่ไหมเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วนะครับเห็นไหมทุกวันนี้ไม่มีมันก็นะคะ ยิ่งดิ้นรนนะฮะเห็นไหมต้องไปหาขุดแม่งกุจีนะฮะลังสันซีแบบสร้างภาพให้คนสงสาร กลับมาเพื่อจะเรียกร้องน้ำตาเพื่อให้คนเนี่ยนะฮะได้สงสารแล้วก็ได้แบบว่า อะไรอ่ะแบบจะได้โอนเงินโอนไวอีกเห็นไหมเพราะใกล้ตัดสินคดีแล้วเข้าใจไหมครับพี่น้องนี่แหละครับเป็นปัญหาสิ่งที่นะฮะคนที่มันไม่ดีมันสร้างภาพเดี๋ยวมันก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำโทษมันเองนะฮะเราก็คิดแต่สิ่งที่ดีๆแล้วกันอ่ะวันนี้ป้าก็มาระบายเรื่องความในใจให้ฟังนะฮะพี่น้องนะคะนั่งตากแดดดีๆว่าเดี๋ยวป้าก็สิขึ้นไปนั่งรีดผ้าอยู่กับพี่น้องแก้ผมนะเพราะว่ามัดผมหลายเนี่ยมันปวดหัวค่ะนะคะถึงบอกกับผมกระเซิงเลยเห็นไหมเนี่ย เพราะว่ามัดผมมากอะมัดผมตลอดนอนก็มัดผมอะก็ต้องแบบว่ามันนิดนึงมันรู้สึกว่าอู้หัวนี่หนักไปหมดเลยพี่น้องมันปวดหัวก็เพราะอย่างเงี้ยก็เลยต้องปล่อยผมหน่อยนึงไม่มีกระเจียใจแต่งนงแต่งหน้าทำอะไรหรือทุกวันนี้มันรู้สึกมันเหนื่อยเหนื่อยใจพี่น้องไม่ใช่อะไรหรอกมันเหนื่อยใจร่างกายป้าแข็งแรงเพราะป้าทำสวนทำนู่นทำนี่เดี๋ยวทำกับข้าวเดี๋ยวทำนู่นนี่ป้าพยายามทำอะไรให้มันลืมนะพี่น้องก็พยายาม ทำสิ่งที่ดีๆเพราะว่าเราอยู่ไกลบ้านไกลเมืองนะพ่อแม่พี่น้องเราไม่อะไรยังดียังเราติดต่อได้คุยกันได้ใช่ไหมมันก็รู้สึกว่าก็มีอะไรเราก็คุยกันหายเหงาเพราะอยู่งี้ก็ชินก็ยูทูบดูข่าวพอดีอินเทอร์เน็ตไม่มีป้าก็เลยออกมานั่งอัดวิดีโอให้ว่าจะไลฟ์สดมันก็ไลฟ์สดไม่ได้นะพี่น้องก็ต้องรอดูแล้วกันนะคะถ้ามีอินเทอร์เน็ตหรือเมื่ออะไรก็ป้าก็จะไลฟ์สดนะคะพี่น้องบ่เป็นหยังก็เป็นคลิปก็ดูกันค่ะพี่น้องนะคะสนับสนุนกันไปเด้อขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนะคะนะก็นี่ก็ขอระบายนะคะพี่น้องนะคะYouTube กับ FC ก็เหมือนพ่อๆแม่ๆเป็นญาติคนหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะมีหยังกับเราสู่กันฟังกับบ่เป็นปิดหรอกค่ะพี่น้องนะคะโอ้จักสิมาปิดเฮ็ดหยังเพราะเฮาระบายความในใจออกมาแล้วความจริงคือความจริงมันก็สบายใจเห็นบ่พี่น้องทุกคนก็จะได้ว่าโอ้เนี่ยเห็นไหมบาง FC บอกว่าเนี่ยชอบป้าส้มบ่ป้าส้มก็คนตรงๆเฮาสิไปปั้นหน้าปั้นเฮ็ดหยังกันบ่เฮาบ่มีเฮาบ่มีหยังเฮาไปตัวเขาชาวโลกเขายังเกลียดยังซังเฮาตัวบัดนี้แม่นบ่ค่ะพี่น้องว่าเกิดอิหยังขึ้น ไปหลอกเขานะ เด็กเลี้ยงแกะไผเขาสิเชื่อเฮาบัดนี้นะคะ ถ้าเป็นอย่างบางทีเอฟซีผู้ใจดีเขาสงสารเขาก็ซอยเฮาได้เด้ อีหลีเด้ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะในการที่ปัญหาโลกแตกนะ สำหรับอันน่ะเมียฝรั่งพี่น้องนะ คันสิเว้าเนี่ย โอ้ มันหลายโพดพี่น้องนะ ป้าขี้คร้านเว้าเรื่องเมียฝรั่ง คนอื่นเขาก็เว้ากันหลายแล้วนะคะ มันก็มีความจริงแหน่ บ่มีจริงแหน่นั่นล่ะนะ บางคนก็อยากรู้จากประวัติป้าเนี่ย จั่งซั้นซี้ คันสิเว้าแต่เริ่มแรกนี่ โอ้ย ก็สิว่าอยู่พี่น้อง ยาวอีหลีนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปคลิปหน้า เราค่อยว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยากรู้หยังถามมาได้เลยใต้วิดีโอนะคะ ว่าป้ามาอยู่ได้จั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ ถามหยังได้ ถามได้เลยค่ะพี่น้อง ป้าบ่มีปิดอยู่แล้วนะคะ ป้าก็สิมาตอบคำถามในคลิปนะคะ มาคอมเมนต์เยอะๆนะคะพี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันใหม่นะคะพี่น้องนะคะ ป้าก็พักผ่อนสมองนิดนึงนะคะพี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ